ก็เจริญพรเจริญธรรม แก่ศรัทธา สาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกๆท่านนะ <coughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 ก็ถือว่าอยู่ใน ปีใหม่หรือปี 2569 อยู่ในเดือนแรก ของปี <coughs> อากาศก็ยัง ดี ทำให้ย้อน นึกรำลึกถึง <coughs> หลายปี <coughs> ก่อน โลกก็คงเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหมือนกันนะ ระยะ 50 40 50 ปีย้อนหลัง มันก็ไม่เหมือนนี้ทีเดียวนะ ความเปลี่ยนแปลงถึงจะมีอยู่นะ แต่มันก็ รู้สึกมันไม่เหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ อนิจจังปรากฏได้เร็วมาก <laughs> เปลี่ยนแปลงเร็วจริงๆ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็ดีนะ เป็นการ เตือนใจของ ผู้ที่มีพื้นฐานของธรรมะ ได้เข้าสู่ธรรมะอันแท้จริงคืออนิจจังเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เราต้องอยู่ ไม่ใช่วันต่อวัน นาทีต่อนาที พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ก็ดีทำให้เราได้ตั้งตัวได้ แต่มองในแง่ดีนะแต่มองในแง่ไม่ดีเราก็จะเศร้าใจเสียใจหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น อาจจะตัดพ้อว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนแต่ก่อนเลย มันให้เหมือนไม่ได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว มันย้อนกลับไปยากเหมือนกัน อะไรถ้ามันไปแล้วเนี่ยมันย้อนหลังนี่ยากมากอยู่ ก็พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้อยู่แล้ว ก็บอกว่าทำใจไว้ก็แล้วกัน <laughs> ทำใจให้ รู้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงไปก็พยายามอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์ ว่าแต่ไปนั่งร้องไห้ย้อนหลังมันไม่ได้เลย <laughs> มันต้องเดินหน้า เดินหน้า เป็นก็เป็น ไปก็ไป แต่ว่าไปให้มัน มีท่ามีทางหน่อยเท่านั้นแหละ ให้มัน <coughs> ดีหน่อยนะ ไม่ใช่ไหลไปตามทั้งหมดมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็เรียกว่าไหลให้มีจังหวะจะโคนหน่อย จะได้ไม่เดือดร้อนนะ ไปตามโลก แต่ไม่ไปตามโลกนะ พอเข้าใจไหม ไปกับเขาอยู่แต่ไม่เหมือนเขาจะทำยังไง ก็มันทำได้อยู่นะ ถ้าเรารู้จักมัน เราสามารถที่จะเดินไปกับมันยิ้มไปกับมันก็ อย่างนั้นเราก็เอาธรรมะมาเตือนใจนี่แหละคือความจริง นี่คือสัจธรรม ที่เราไปกำหนดกฎเกณฑ์ตามใจเราไม่ได้เลยนะ มันเป็นไปตามโลก ตามเหตุตามปัจจัยถ้าพูดธรรมะเหตุปัจจัยมันพาไปเนี่ย เหตุปัจจัยมันก็มีสองลักษณะ เหตุปัจจัยแห่งความเสื่อมกับความเจริญ สองอย่าง แล้วยุคเรามันเป็นยุคไหนนะ ยุคเสื่อมหรือยุคเจริญนะ เหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นเหมือนกับมันจะดีแต่มันก็กลับเสื่อม ตัวเนี่ยที่ว่าถ้าเรามีธรรมะเราจะได้เบรกใจของเราได้นะ เหมือนเจริญแต่ความเสื่อมกับความเจริญมันคู่กันเสมอนะ อย่างที่หลวงปู่ชาเนี่ยยิ่งเจริญมากความเสื่อมก็มาก นี่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเอาไปคิดดูนะ โลกเจริญมืดเจริญท่านใช้คำนี้ด้วย โลกยิ่งเจริญความมืดยิ่งเจริญ นี่ถ้าพูดถึงด้านจิตใจนะ ไม่ได้พูดถึงภายนอกหรอก ในด้านจิตใจมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดูสิว่าจิตใจของคนเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก พื้นฐาน มันขาดไปเนี่ยแต่ก่อนพื้นฐานของคนเรานี่ ปลูกฝังไว้ดีปูพื้นฐานเกิดขึ้นมาก็อยู่กับธรรมชาติเนี่ย มีความเชื่อเป็นพื้นฐาน มีความเชื่อมันดีนะ ถ้าไม่มีความเชื่อนี่หมดเลย แต่ก่อนนะเขาเรียกกันนะคนอีสานตัวกันกระได <laughs> ตัว แต่เขาก็มีเหตุผลนะไม่ใช่ไม่มีเหตุผลนะ ก็ว่าผู้ใหญ่หลอกเด็กถ้ามันฉลาดขึ้นมันจะพูดคำนี้ โอ้อย่าไปเชื่อเลยผู้ใหญ่หลอกเด็กทั้งนั้นแหละ มันก็จริงของมันนะจริงส่วนหนึ่งแต่มันไม่รู้ความหมายที่ลึกลึกเข้าไปกว่านั้น อย่างคนโบราณบางสิ่งบางอย่างก็ห้ามเด็กกินใช่ไหม เด็กกิน อย่างเอาสมมติว่าเอายกตัวอย่างง่ายๆคนอีสานฟังรู้เรื่อง ถ้าไตไก่ห้ามเด็กกิน ใช่ไหม แต่ตอนหลังมาโอ้โหผู้ใหญ่นี่ฉลาดนะหลอกกินของอร่อยของเด็กมันจะไม่ให้เด็กกิน เขาไม่รู้ความหมาย จริงๆเขามี วิธีที่จะสอนนะ คือไก่ตัวหนึ่งมันจะมีไตแค่ไตเดียวใช่ไหม ถ้าคนทั้งบ้านมี10 คนก็แย่งกันกินทะเลาะกันตาย ก็เลยตัดออกไปใช่มัน ถ้าเด็กกินมันสอนยาก เป็นเด็กดื้อสอนยากเลยให้ผู้ใหญ่กินดีกว่าเนี่ย คือตัดปัญหาไม่ต้องไปแย่งกันไง ก็ยกให้ผู้ใหญ่แต่ไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้างั้นเด็กมันทะเลาะกัน นั่นก็คือความหมายท่านอุบายนะโตค่อยกินใช่ไหมโตค่อยกินนะโตแล้วมันรู้เรื่องไง ถ้าเด็กไม่รู้เรื่องมันทะเลาะกัน นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันแฝงอยู่คติ ข้อคิดธรรมะในนั้นนะ ท่านผูกไว้ไม่ได้ผูกไว้ลอยๆนะไม่ใช่หลอกเด็กนะ อย่างหลอกนรกสวรรค์นี่ถ้ามันฉลาดมากผู้ใหญ่หลอกเองเหมือนกันไม่มีจริงหรอกเห็นไหม นี่มันก็เลยหยาบ จิตใจมันหยาบมันไม่ฟังใครนั่นก็คือพื้นฐานมันไม่มีตรงนี้ ถ้ามันรู้จักกลัวไว้ก่อนเนี่ย ถึงเราไม่รู้ อธิบายไม่เป็นก็กลัวไว้ก่อนเชื่อไว้ก่อนถ้าเป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย เชื่อไว้ก่อนนรกสวรรค์มีนี่ ทีนี้ถ้าเรา ศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะสามารถอธิบายได้นี่เหมือนนิกายเซนเขาสอนนิกายเซนเขาจะสอนแบบให้เห็นในปัจจุบันนะ นรกก็เห็นในปัจจุบันสวรรค์ก็เห็นปัจจุบันซึ่งสำนวนของเราก็มีสวรรค์ในอกนรกในใจ นี่ ถ้าคิดไม่ดีมันทุกข์ ดังหลวงพ่อชาท่านพยายามอธิบายเรื่องนี้กับชาวบ้านนะให้เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยอย่างข้อแรกเจ้าสมาทานศีลฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเงี้ย บางทีก็พูดเพื่อให้ตัวเองสบายใจ มันเกิดมาเป็นอาหารของคนไม่เป็นไรหรอกนะข้าก็คงไม่บาปเท่าไหร่หรอก <laughs> เพื่อให้ตัวเองสบายใจนะ ท่านก็บอกว่า ถ้ามียักษ์มันมาเนี่ย คนนี้เป็นอาหารของยักษ์นะ มันไม่บาปนะกินคนที่กินคนนี้กินจับคนโน้นคนนี้กิน จะคิดยังไงนะมันคิดไม่เป็นนะถ้าคิดอย่างนี้มันก็ มันก็จะไม่กล้าที่จะทำถ้าคิดเข้าข้างตัวเองก็ทำแล้วก็เหมือน อะไรนะ บาปอยู่แต่มันไม่รู้นะ ไม่รู้ก็เหมือนไม่บาปท่านว่าอย่างนี้ แต่พอมันรู้มันแก้ไม่ไหว มันเยอะเหลือเกินนะ อันนั้นก็ใช่อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็โอ้โหมันเยอะมาก แล้วมันจริงด้วยใครจะปฏิเสธได้นะ ถ้าเกิดมันรู้ว่าผิดจริงๆแล้วมันตามแก้ไม่ไหว เหมือนทำโน่นทำนี่ผิดมานะ สุดท้ายก็ มาทำใช้หนี้เก่า นี่มันก็เลยมีลัทธินี้เกิดขึ้นมาไง พอมา คิดได้ คนเรานี้มีกรรมมาแต่ปางก่อน เคยทำบาปทำกรรมมาแต่ปางก่อนจะทำไงก็พอนึกได้ สาวไปหาข้างหลังต้องตามแก้นะ ว่าต้องทำวิธีแก้กรรมเก่า จะมีลัทธิทรมานกายใช่ไหม ที่โยคีก็ทรมานนั้นเพื่อใช้กรรมเก่า เขาก็บอกว่า เมื่อกรรมเก่าไม่ทำกรรมเก่าถูกใช้ไปกรรมใหม่ไม่ทำ กรรมก็เลยขาดสายได้เหมือนกัน มันก็เหมือนจริงนะเหตุมันมีเหตุผลเหมือนกันนะ เหตุผลแต่มันไม่สุดเท่านั้นเอง ถ้าตั้งใจไว้ว่าทำบุญทำอะไรในเพื่อใช้หนี้เก่าเนี่ย ใช้หนี้เก่าแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ว่า มันไม่รู้ว่าใช้หนี้ไปหมดเท่าไหร่ <laughs> เป็นปัญหา ถ้าถามว่า แล้วคุณทำอย่างนี้ทำมากี่ปีแล้ว10 ปีแล้วแล้วมันหมดไปเท่าไหร่ตอบไม่ได้มีปัญหาเลย เมื่อตอบไม่ได้มันก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดไปใช้หนี้อย่างนี้ไปตลอดไปเลย <laughs> นี่จริงๆพระพุทธเจ้าท่านพระองค์ทรงตรัสถามนะถามพวกนั้นเองอ่ะ มันตอบไม่ได้นี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันเนี่ย พอไม่รู้ว่าใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยนะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยแล้วอย่าลืมว่ากรรม <coughs> คือการกระทำพฤติกรรม <coughs> ทำอะไรเป็นนิสัยก็จะเป็นนิสัยแบบนั้นทำบ่อยๆมันเป็นนิสัยเหมือนกันแต่พอทำบ่อยๆเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นคนมีนิสัยแบบนั้น อย่าลืมว่านิสัยนี่มันสร้างได้มันแก้ได้เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนสันดานขออภัย <laughs> ถ้าเขาเป็นสันดานอาจจะยากหน่อย แต่นิสัยแก้ได้อยู่เนี่ย แต่นิสัยสั่งสมบ่อยๆ ถ้าจะหยุดเลิกนิสัยนั้นคือไม่ทำไง แต่ในการเปลี่ยนนิสัยของคนเนี่ย <coughs> มันก็จะว่ายากก็ยากจะว่าไม่ยากก็ไม่ยาก ถ้ามีนิสัยแบบไหนอย่าไปคบคนนิสัยแบบนั้นมันจะแก้ไม่ได้ ต้องไปอยู่กับคนที่มีนิสัยแตกต่างจากเรา <coughs> เนี่ยมันถึงจะเปลี่ยนได้ มันค่อยๆซึมไปเอง เหมือนเราอยู่บ้านเรามีขนบธรรมเนียมเนี่ย พอไปอยู่ต่างประเทศนานๆกลายเป็นคนฝรั่งไม่รู้เรื่องเลยนะพอมาเอ๊ะทำไมมันแปลกๆไว้นี่มันซึมไปเองไงมันซึมไปโดยธรรมชาตินะการ คบหาสมาคม <coughs> นะเอาฝรั่งพอมาอยู่เมืองไทยอ่ะมาเห็นขนบธรรมเนียมเนี่ย ก็ทำเหมือนคน บ้านเราคนอีสานก็เป็นคนทางนี้ไปเลยก็มีนะ นี่พูดจาอะไรกิริยาอาการมันก็เปลี่ยนไปโดยธรรมชาติเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนได้ ฉะนั้นพระองค์จึงได้ว่าถ้าพฤติกรรมถ้าเราทำแบบนี้เป็นนิสัยก็จะกลายเป็นนิสัยจริงๆนี่ทำวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นนิสัยก็เหมือนเดิมใช่ไหมต่อไปภพนี้ภพหน้ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วมันก็เท่ากับโอ้โหกลายเป็นการสั่งสมนิสัยแบบนั้น <coughs> ไม่ได้แก้นิสัย <coughs> นั้นแก้เมื่อรู้แล้วแก้ถ้าหยุดตอนนี้ก็มันก็หยุดตอนนี้แหละ แต่วิธีแก้กรรม ของเรา ในทางพุทธศาสนาจึงแก้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ แล้วที่สำคัญคือพระองค์บอกว่าอย่าไปคำนึงถึงอดีตที่ผ่านมา เพราะมันไปทำอะไรมันไม่ได้ เรามาทำปัจจุบัน แล้วก็ให้ลืมอดีตไปเสีย อนาคตก็อย่าพะวักพะวงมันมากเพราะมันไม่แน่นอน ทำเดี๋ยวนี้ให้มันดีที่สุด ถ้ากินให้มันกินอิ่มวันนี้สบายให้สบายวันนี้ มันก็เป็นกำไรในวันนี้แหละ ดีที่สุด จะเก็บอะไรก็เก็บไว้ตอนนี้แหละ เสบียงข้างหน้าจะมีหรือไม่มีเก็บไว้ดีกว่าไม่มีนะเก็บไว้ดีกว่าไม่เก็บนะเก็บเผื่อไว้เผื่อว่ามันมี <laughs> ก็แน่นอนนะกินอิ่มแล้วไม่เป็นไรแล้วหมดปัญหาแล้วไม่ใช่นะ มันจะหิวอยู่นะข้างหน้า <laughs> นี่ยังไม่ กินวันเช้านี้กลางวันก็หิวแล้วใช่ไหมกินกลางวันเย็นก็ยังหิวอีกนะ นี่มันไม่จบตรงนี้เนี่ย ดังนั้นเสบียงมันก็ต้องมี แต่ว่าเสบียงก็ทำไว้ตอนนี้แหละ แต่กินตอนนี้แล้วเอาไว้เผื่อ กลางวันหน่อยเผื่อตอนเย็นหน่อยนะหรือว่าเผื่อพรุ่งนี้หน่อยเห็นไหม แต่เก็บไปมากก็ มีโอกาสได้มากไม่เสียมันเสียก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่าสุขในปัจจุบันมันเป็นกำไรอยู่แล้วเนี่ย แต่ถึงจะ ข้างหน้ามีไม่มีความสุขในปัจจุบันเราก็เป็นกำไรแล้ว นี่คือหลักการในทางพุทธศาสนานะสอนให้เราสร้างสุข สร้างสุขให้ได้ในปัจจุบันนะ แต่เราส่วนมากก็หวังสุขแต่อนาคต ปัจจุบันลืมไปมีแต่ทุกข์ปัจจุบัน <laughs> มันก็เลยหาความสุขไม่ได้เลยนะ จริงๆลืมไปว่าสิ่งที่มันจะได้มันได้จากตอนนี้แหละ <coughs> อิ่มก็อิ่มตอนนี้แหละ บางคนมีแล้วไม่กินนะ อดอดอยากอยากอย่างนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะแทนที่จะสร้างสุขให้เกิดขึ้นในปัจจุบันให้มีกำลังเพื่ออนาคตก็ไม่ได้คิดเอาไว้ กลัวกลัวไปหมดจนกลายเป็น คนตนีไง <coughs> นั่นถึงมีนิทานที่เราได้ยินบ่อยๆมัตตกุณลีเนี่ยก็เพราะเหตุนี้แหละ กลัวกลัวทรัพย์สมบัติหายหมดทำอะไรก็กลัวหมดกลัวหมดกินก็อดอดอยากกินดีก็กลัวคนเขาเห็น กลัวเขาว่าเรามีเงินมีทองมากมีทรัพย์มาก เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่กล้าไปโรงพยาบาลไปหาหมอ กลัวเสียสตังค์ <laughs> อย่างนี้เลยเก็บไว้ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลูกป่วยก็ไม่ยอมไปรักษา กลัวเสียตังค์ ป่วยมากๆนะ ไปไหนไม่ได้กลัวชาวบ้านได้ยินว่าเอ้ยทำไมลูกป่วยนานกลัวเข้ามาเยี่ยมมาเห็นสมบัติ ก็เอาลูกออกมาไว้นอกชาน <laughs> ไม่ให้คนเข้าไปในบ้าน <laughs> เห็นไหมนี่ความตนีมันเป็นลักษณะสุดท้ายก็ตาย ลูกก็ตาย พอตายแล้วก็คนมีบุญอย่างว่าแล้ว <coughs> พระพุทธเจ้าเห็นว่าเขาเคยได้สั่งสมบุญมา ถ้าได้สัมผัสได้เห็นพระพุทธเจ้าท่านนั้นแหละบุญนั้นจะนำส่งเข้าไป ไปสู่สวรรค์ได้ก็เลยต้องเสด็จผ่านไป เปล่งรัศมีไปแวบหนึ่ง หันหน้ามาโอ้โหเห็นพระพุทธเจ้าแล้วขนลุก เรานี่ มันกรรมอะไรก็ไม่รู้มาเกิดกับพ่อแม่ที่ตนีเหนียวแน่นเนี่ย นี่เป็นกรรมหนักเลยเป็นกรรมหนักเลย นี่ถ้าไม่พระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงตกนรก ไปอีกนานเท่านานเนี่ย แวบหนึ่งเขาเรียกว่าศรัทธา ต่อสิ่งที่ควรศรัทธาเนี่ย ก็เป็นปัจจัยนำไปสู่สวรรค์ได้เหมือนกันเนี่ย ไปเป็นเทพบุตรแล้วมาโปรดพ่อได้ด้วยนะ พอมาโปรดพ่อได้ พ่อก็กลายเป็นคนมีศรัทธาขึ้นมาได้ นี่ก็เรียกว่าถ้าพูดรอบรัดก็เรียกว่านี่เขาเรียกว่าอภิชาตบุตร บุตรที่ยิ่งกว่าบิดามารดาเนี่ย มีศรัทธาแต่พ่อแม่ไม่มีศรัทธาแต่บุตรเนี่ยสามารถ เอาศรัทธาของตนเองนะ แล้วก็ดึงศรัทธาของพ่อแม่เข้ามาสู่สัมมาทิฏฐิได้นะ ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกันนะเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรบุตรที่ยิ่งกว่าบิดามารดา นี่พูดให้ฟังหรอกแต่เรื่องมันยาวอยู่หรอกเราเนี่ยมันเยอะ เอารวบรัดไปหาดูเอาก็แล้วกัน นี่ก็เรียกว่า คือมีปัจจัยเนี่ยมันเป็น เครื่องอำนวยความสะดวกให้การดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยดีเขาเรียกปัจจัยสี่เนี่ยฉันได้มาก็ต้องใช้ต้องสอยเท่าที่จำเป็นนะใช้มากก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ห้ามเหมือนกันนะใช้จนเกินตัวก็ไม่ได้อีกเหมือนกันต้องรู้จัก ได้เท่าไหร่ก็แบ่งน้อยแบ่งซะก่อนค่อยใช้เนี่ยท่านก็จะบอกไว้สอนขนาดนั้นแหละ เนี่ยแบ่งไว้น้อยก็แบ่ง มากก็แบ่งนี่ เห็นไหมอะไรนะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ถ้าน้อยก็เผื่อไว้ถ้ามากก็เผื่อเหมือนกันเผื่อ อย่าให้มันขาดอย่าให้มันเกินนั่นแหละนะให้มันพอดีจริงๆคำว่าพอดีเนี่ยไม่ใช่ธรรมะที่ คนมาอยู่วัดปฏิบัติเนี่ยคำว่าพอดีในการดำเนินชีวิตมันเป็นสิ่งที่ดีนี่ฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9จึงเอามา สอนคนก็ยังมีความเห็นผิดไปอีกนะจริงๆมันคำว่าพอดีมันละเอียดลึกซึ้งมากนะ การดำเนินชีวิตของเรา มันอยู่ได้เพราะความพอดีเนี่ย แม้แต่ร่างกายของเราอยู่ได้เพราะความพอดีเหมือนกันถ้าเราคิดดีๆนะ ก็จริงนะ ถ้ามันไม่พอดีคือมันเจ็บไข้ได้ป่วยไง ถ้าธาตุสี่มันพอดีกันนะคือสบาย แต่ว่าสุขภาพดีไหมดี ก็ดีที่ธาตุทั้งสี่มันสม่ำเสมอกัน มันไม่ร้อนเกินไม่เย็นเกิน ธาตุน้ำก็ไม่มากเกินไม่น้อยเกินธาตุไฟก็ไม่มากเกินไม่น้อยเกิน ลมก็ไม่น้อยเกินมากเกินมันก็เลยพอดีสุขภาพดี เพราะความพอดีนั่นเอง นี่จับหลักนี้ได้ทุกอย่างเราอยู่ด้วยความพอดีเนี่ย เดินเดินมากก็ไม่ได้เดินน้อยก็ไม่ได้เดินพอดี นั่งมากก็ไม่ได้นั่งน้อยก็ไม่ได้อยู่ที่ความพอดีจึงสบายนะดังนั้นทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ความพอดี จริงๆเรียกว่าพอกับดีมันมาด้วยกันถ้าพอจะดีถ้าไม่พอไม่ดีนั่นแหละ ทุกอย่างจริงด้วยไปคัดค้านไม่ได้เลยนะ จะกินข้าวกินน้ำก็พอดีทั้งนั้นเลย ถ้าเกินกว่านั้นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องทันทีเลย เห็นไหม ใส่เสื้อก็ยังเล็กไปก็ยังไม่ได้ใหญ่ไปก็แรงรุมราม มันก็ทุกอย่างนั่นแหละอยู่ที่ความพอดีเนี่ย แต่คำนี้ก็เป็นคำสำคัญความพอดีก็มาจากคำว่ามันทางสายกลางก็ได้ กลางก็คือความพอดีนั่นเองอะ ไม่มากไม่น้อยทีนี้เอามาใช้กับจิตใจมันเลยมีประโยชน์นะทำยังไงไม่ให้มันทุกข์ ก็อย่าไปหลงสุข กับทุกข์ อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ <laughs> จึงจะไม่เป็นทุกข์แต่ส่วนมากเราจะ เอาแต่สุขทุกข์ไม่เอา ลืมไปว่าสุขกับทุกข์มันอยู่ด้วยกัน <laughs> มันอยู่ด้วยกัน ทีนี้พุทธศาสนาเลยสอนยิ่งขึ้นไปก็เลย ทำให้เรางงว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะทุกคนต้องการแสวงหาความสุขพอถึงสุขพระพุทธเจ้าบอกว่าสุข ก็ไม่ได้มีโทษเหมือนกัน นั่นคือสอนเพื่อ พัฒนาจิตใจให้เราไปสู่ปัญญาที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเนี่ย มันก็จริงนะ แต่ไม่มีคำสอนที่ไหนที่จะเป็นแบบนี้ด้วยนะ เหมือนคำสอนพระพุทธเจ้าข้อสุดท้ายมันไม่มี นอกนั้นก็จะสอนกันแต่ว่า เมตตากันนะ อยู่ร่วมกันเป็นสุขเท่านั้นเอง แต่มันปัญหามันไม่จบตรงนั้นนะมันไม่จบตรงนั้น นี่เพราะคนถ้าไปหลงติดสุขอยู่แล้วก็ทุกข์กันแหละ ต้องเข้าใจสุขทุกข์แล้วก็อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นี่คือธรรมะ ของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราพ้นจากทุกข์จริงๆ พ้นจากทุกข์ก็คืออยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นั่นเอง ไปลองคิดดูก็ได้นะ มันไม่ใช่หนทางนะถ้างั้นท่านจะบอกเลยว่าอันนี้มันก็เป็นโลกอยู่นะสุขกับทุกข์นี่ก็เป็นโลกอยู่นะ โลก ต้องอยู่เหนือนี้ถึงจะไม่เป็นโลกเนี่ยถ้าโลกอยู่ก็จะไม่ให้มันวุ่นวายมันไม่มีหรอกนะ ถ้าขึ้นชื่อว่าโลกมันก็ต้องวุ่นวาย <laughs> ต้องวุ่นวายเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ยอมรับ กับ พอเรามันหลงอยู่ ในสุขในทุกข์อยู่ก็ต้องวุ่นวายก็ต้องยอมที่ เพราะเราอยากได้สุขแบบนี้เนี่ยเราไม่อยากได้ความสงบเนี่ย ถ้าอยากได้ความสงบมันก็อยู่เหนือสิ่งนั้นน่ะมันถึงจะ ไม่เป็นปัญหานะ ทำไมถึงไม่เป็นปัญหาช่างหัวมันเถอะ สุขมาก็แค่นั้นแหละทุกข์มาก็แค่นั้นแหละดีใจก็แค่นั้นแหละนะเสียใจก็แค่นั้นแหละ ให้ธรรมะมันอยู่เหนือสิ่งนั้นนะ พอทำใจได้อย่างนี้นะ เราอยู่กับโลกได้แม้โลกจะเปลี่ยนไปก็ตามดังที่อาตมาบอกว่า โลกมันเปลี่ยนไปแต่ใจเราอยู่กับธรรมะ เราก็สามารถปรับเข้าสู่กับโลกได้ ดีซะอีกเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้เห็นชัดเจนว่านี่คือโลก นี่คือความจริงของสัจธรรม นี่คือธรรมะสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เห็น เห็นแล้วก็จดจำเอาไว้ <laughs> จดจำเพื่อเตือนตนเองสอนตนเองนะ นี่แหละท่านบอกว่าถ้าเราอยู่ด้วยธรรมะเราจะได้ปัญญาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หรือเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมันให้ความรู้แก่เราเนี่ย เราไม่ต้องไป สุขไปทุกข์กับมันเนี่ยถ้าเราถอยดูนะเราจะได้ความรู้ถ้าไปคลุกคลีกับมันเนี่ยเสียท่าเลย <laughs> เสร็จเลย ถ้าถอยดูยิ้มกับมันได้นะ เขาวุ่นวายเราไม่วุ่นวายไง เขาวุ่นวายเรารู้แล้ววุ่นวายมันไม่ไหวแล้วเอาก็แล้วแต่ อย่างไปลาวตอนนี้ก็กงเหล้ากันนะกินเหล้าไหม ถ้ากินมันก็เป็นพวกเดียวกันถ้าไม่กินเราก็เห็นดูเขาเฉยๆก็ดีเหมือนกัน <laughs> ถอยดู พระไม่ได้ ฉันเหล้าไม่ได้กินเหล้านะ ก็ดูคนกินเหล้า <laughs> มันเป็นยังไงก็ดูคนเมาไงคนเมาเป็นยังไงจะเห็นคนเมานะถ้าเมาด้วยกันก็ไม่เห็นแล้ว <laughs> ไม่เห็นคนเมานะถ้าถอยออกมาเห็นคนเมามันเป็นยังไงนะก็สามารถแยกแยะออกได้นี่เราอยู่กับโลกเขาวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายนะอยู่ให้เป็นก็เป็นสุข อยู่ไม่เป็นก็เป็นทุกข์ <laughs> อย่างนี้ก็แล้วกัน อยู่ให้เป็นเพราะมันสมัครมาอยู่เนี่ยก็อยู่ให้เป็นนะ ถ้าอยู่ให้เป็นมันก็ไม่ทุกข์หรอกถ้าอยู่ไม่เป็นนะทุกข์แน่นอนนะ ก็เป็นข้อคิดนะ <laughs> ฝากไว้แก่ศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านนะ ขออนุโมทนาในกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมที่เราได้ทำมา ก็ขอให้เป็นตบะเดชะเป็นปัจจัยให้พวกเราทั้งหลาย มีความสุขมีความเจริญในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านตลอดกาลและนานเถิด
สาธุ
ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโร
สัมป โรโควินัสตุ
วินัสตุ
มาเตภวัตวันต
มาเต ภ วัตวันตรายโยสุขีติ
รายโยสุขีติกายุโก
ยุโกภวะ
ภวะ อภิวาทนาสิ
นาสิริสนิจังวุธาปจายโน
ริสนิจัง ปัจจายโน จัตตาโรธัมมาวัฏันติ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโน
ยุวันโน
สุขั
สุขัง
ง
ปะ
ภาลังอายุโทปรโตติโร
ลั ง วันโตปฏิปานาโต
สุขัสสะตาตาเมธาวีสุขังโสอติกัจจต
สุขัสสตาตาเมตาวี ขังโสอติกัจติ
ิ
อายุงทัตตวาปลังวันนัง
อายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต
ขันจะปฏิปานาโต
ทีกายุยัสสวะโหติยะถายะตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ